นิทานชาดกเป็นสมบัติล้ำค่าของชาวพุทธ นิทานชาดกไม่ใช่เรื่องที่แต่งขึ้นเพื่อสอนคุณธรรม แต่นิทานชาดกคือเรื่องในอดีตชาติของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่พระองค์ทรงแสดงแก่พระภิกษุในโอกาสต่างๆ เพื่อเป็นแบบแผนในการทำความดี หลักธรรมที่ได้จากการรับชมและรับฟังนิทานชาดกนี้ สามารถนำไปใช้ให้เป็นคุณประโยชน์ในการดำเนินชีวิตของตนเองและผู้อื่น ชาดกห้าร้อยชาติ กัฏฐหาริชาดก โทษแห่งการแบ่งชนชั้น นับแต่โบราณนานมา ณ ถิ่นกำเนิดพระพุทธศาสนานั้น ยังมีการถือชนชั้น กีดกันวรรณะกันอย่างรุนแรง แม้แต่ในหมู่พระประยูรญาติขององค์พระพุทธศาสดาเองก็ตาม อุสาสางวาระหนึ่ง เมื่อสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าสอดส่องพระญาณก็ทรงพบว่าความทุกขเวทจากวรรณะได้เกิดกับพระญาติแห่งศากยวงศ์ขึ้นแล้ว พระองค์ทรงมีทิพยานเห็นพระราชธิดาของพระเจ้ามหานามะแห่งกรุงกบิลพัสได้ถูกขับจากพระบรมมหาราชวังแคว้นโกศล อีกทั้งยังถูกถอดพระยศอัครมเหสีของพระเจ้าปเสนทิโกศล แม้พระโอรสวัทูธภะก็ถูกถอดจากการเป็นรัชทายาทไม่ละเว้น ทั้งๆที่มิได้ทำความผิดใดๆ ความเป็นมาทั้งหมดเกิดจากพระเจ้าปเสนทิโกศลทรงเลื่อมใสในองค์พุทธศาสดาอย่างสูงสุด หวังเกี่ยวดองเป็นพระประยุรญาติจึงได้ขอพระราชธิดาของพระเจ้ามหานามะ ซึ่งร่วมราชวงศ์เดียวกับพระพุทธองค์มาอภิเษก
โอ้โห วันนี้มีแขกต่างวังมาตั้งเยอะแยะแน่ เขามาทำอะไรกันนะ
อืม ราชวงศ์ของเราก็ราชสกุลเก่าแก่ธิดาของเราก็น่าจะได้อภิเษกกับเจ้าเมืองที่คู่ควรกว่าแคว้นโกศลแต่ครั้นจะไม่ยอมก็เกรงว่าจะมีภัยสงครามตามมาเป็นแน่ ฮึมจะทำยังไงดีนะ อ้อนึกออกแล้ว เช่นเนี้ยเราส่งวาสภคติยาไปอภิเษกกับพระเจ้าประเสนที่โกศลดีกว่า ใครจะไปรู้ว่ามารดาของนางเป็นเพียงนางทาสีวรรณจันทานต่ำต้อย เรานี่ช่างฉลาดจริงๆ
ตั้งแต่นั้นมาพระเจ้าปเสนทิโกศลก็ได้อภิเษกกับพระธิดาวาสภะอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข โดยไม่มีใครรู้เรื่องวรรณะต่ำต้อยของพระนางเลย
น้องหญิงช่างงดงามเพียบพร้อมสมเป็นราชสกุลศากยวงศ์จริงๆ พี่ดีใจจริงๆนะที่ได้น้องหญิงมาครองคู่
น้องมีความสุขเพคะที่ได้อยู่ใต้ร่มฉัตรแคว้นโกศล
ล่วงมาอีกหนึ่งปีพระธิดาวาสภะก็มีพระประสูติการพระโอรสพระเจ้าแคว้นโกศลดีพระทัยดุจได้แก้วจากสวงสวรรค์
<laughs> ลูกพ่อนี่แล้วคือโซ่ทองระหว่างโกศลกับศากยวงศ์ของพระพุทธองค์
ข่าวนี้สะพัดไปทั่วชมพูทวีปท้าวพระยาต่างแดนก็พากันมาชื่นชมพระบารมีอย่างสาวัตถีเมืองหลวงแห่งแคว้นโกศลมิได้ขาด
ลูกให้เสด็จพ่ออุ้มนานๆเสด็จพ่อจะเหนื่อยนะจ๊ะ
แต่แล้วความลับเรื่องชาติตระกูลทางมารดาของพระมเหสีวาสภขัตติยาก็ถูกเปิดเผยขึ้นในวันหนึ่ง
ฮึมใหญ่สวรรค์แกล้งข้าให้ต้องร่วมชีวิตกับจันทานต่ำต้อยเช่นนี้ไม่น่าเลยทำไมน้องหญิงต้องปิดบังเราด้วยแล้วนี่เราจะสู้หน้ากับราษฎรของเราได้เช่นไร
ถึงจะอาลัยรักสักปานใดพระเจ้าปเสนทิโกศลก็ต้องตัดพระทัยขับไสไปตามราชประเพณี ราชธิดาผู้พลัดบ้านเมืองก็ต้องอุ้มโอรสชันษาเพียงขวบปีมาเลี้ยงดูอย่างตำหนักเล็กๆท้ายพระราชวัง
<laughs> ทรงประทับอยู่ตำหนักนี้เถอะ หม่อมฉันน่ะจะช่วยดูแลพระโอรสเองเพคะ โถน่าสงสารโอรสน้อย ทำไมต้องมาลำบากอย่างนี้ด้วยล่ะ
ขอบใจเจ้ามากขอบใจที่ไม่ทิ้งเราไปอีกคน
เหตุอันเป็นทุกข์นี้เกิดจากการถือตนแบ่งชั้นโดยแท้สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ารู้แจ้งในพระญาณโดยตลอด พระองค์มีพระทัยเปี่ยมล้นด้วยเมตตาทรงปรารถนาอนุเคราะห์พระนางกับโอรสผู้ปราศจากความผิดและปรารถนาจะขจัดความหลงตนถือชั้นวรรณะในแผ่นดินให้หมดสิ้นไป รุ่งอรุณวันหนึ่งพระองค์จึงนำพระภิกษุสงฆ์ออกจากพระเชตวันมหาวิหารสู่พระบรมมหาราชวังนครสาวัตถี
พระบรมศาสดาจะเสด็จพระบรมราชวังทำไมนะ
ไปโปรดพระเจ้าปเสนทิโกศลสิท่านเรารีบตามเสด็จเถอะ องค์พระศาสดาทรงเสด็จไปประทับบนพระพุทธอาสน์ในท้องพระโรงเมื่อฉันภัตตาหารเสร็จสิ้นก็ทรงตรัสถามหาพระมเหสีของพระเจ้าปเสนทิโกศล
มหาบพิตรมเหสีของท่านบัดนี้อยู่ที่ไหน
เออเออ อยู่ที่ตำหนักเล็กท้ายวังโน่นพระเจ้าค่ะ
เมื่อพระเจ้าแคว้นโกศลเล่าความจริงถวายพระผู้มีพระภาคเจ้าก็ตรัสถามด้วยเมตตา
ดูก่อนมหาบพิตรพระนางวาสภะนี้เป็นธิดาพระราชาแห่งศากยะนางมายังเมืองนี้ด้วยใครขอให้มา
ข้าพระพุทธเจ้าไปสู่ขอนางมาเป็นมเหสีเองพระเจ้าค่ะ
ดูก่อนเถอะมหาบพิตรนางเป็นธิดาพระราชามาสู่พระราชาได้โอรสก็โดยอาศัยพระราชาไฉนพระโอรสนั้นจึงไม่มีสิทธิ์ในบัลลังก์ของพระชนกเล่า
เออ อืมเออ เออ
มหาบพิตรเมื่อครั้งอดีตก็เคยมีพระราชาซึ่งมีพระโอรสกับหญิงเก็บฟืนมาแล้วเมื่ออยู่กันเพียงไม่นานพระองค์ยังทรงยอมมอบราชสมบัติแด่รัชทายาทนั้นได้
โธ่ น่าสงสารมเหสียิ่งนัก โอ้
เมื่อไรเนี่ยเจ้าจะเลิกร้องไห้เนี่ย มเหสีเนี่ยไปอยู่ตำหนักเล็กเป็นเดือนแล้วนะ นี่ยังร้องอยู่อีก
พระเจ้าปเสนทิโกศลแม้จะเคารพเชื่อฟังพระบรมศาสดาแต่ก็ยังไม่สบายพระทัยนักกับการยอมรับจึงกราบอาราธนาให้ทรงเล่าเรื่องในอดีตชาติครั้งนั้นพระบรมศาสดาจึงทรงตรัสกัฏฐหาริชาดกขึ้นแสดงโปรดไว้ดังนี้ ครั้งกระโน้นเมื่อพระเจ้าพรหมทัตยังเป็นกษัตริย์หนุ่มได้เสด็จประพาสป่าเพื่อการบันเทิงพระหฤทัยเป็นเนืองนิดกระทั่งเมื่อครั้งหนึ่งที่เสด็จประพาสยังอุทยานใกล้กำแพงเมือง
พวกเราอย่าประมาทต้องอารักขาไว้ให้ดีนะ
เฮ้ยเจ้าแมลงวันบังอาจมาบินใกล้องค์เหนือหัวของเรา นี่จิ้มซะเลย
พวกเจ้าเสียงเบาๆหน่อยเถอะหนวกหูจริงๆ
ธรรมชาติอันรื่นรมครานั้นครอบงำจิตใจกษัตริย์หนุ่มให้ตกอยู่ในอารมณ์รักไว้อย่างละมุนละไม
เอ๊ะเสียงผู้ใดช่างไพเราะน่าฟังยิ่งนัก
พระเจ้าพรหมทัตรับสั่งให้ผู้ติดตามเดินทางล่วงหน้าไปก่อนด้วยปรารถนาจะพบเจ้าของเสียงที่สดใสดุจนกน้อยนั้น
เธอเป็นใครกันน่ะทำไมถึงขับร้องได้จับใจเช่นนี้โอ้นางไม้หรืออัปสรสวรรค์แปลงกายมาครองหัวใจเราแน่ๆ
พระเจ้าพรหมทัตทอดพระเนตรนางงามร่ายรำขับร้องอย่างร่าเริงอยู่ครู่หนึ่งจึงแสดงองค์ออกไป
น้องหญิง
อุ๊ยใครน่ะเข้ามาตั้งแต่ตอนไหนอะ
ขออภัยเถอะน้องหญิงที่ข้าทำให้เจ้าตกใจข้าได้ยินเสียงน้องหญิงร้องเพลงช่างไพเราะน่าฟังยิ่งนักจึงเดินตามเสียงมา
เมื่อนางงามนั้นคลายความตกใจพระเจ้าพรหมทัตก็ปลอบโยนด้วยมัทุรสวาจาทรงเผยความในใจข้อที่โดนกามเทพยิงศรรักปักสวงตั้งแต่แรกเห็น
แหม ท่านช่างปากหวานจริงๆ
จุดเริ่มต้นดังกล่าวนั้นนำความผูกพันรักใคร่จนล่วงล้ำเกินเลยตามธรรมชาติฉันชายหญิงเวลาล่วงมาเกือบร้อยราตรีหญิงชาวป่าสัมผัสว่าเริ่มตั้งครรภ์และมีนิมิตเห็นแสงในครรภ์สว่างพร่างพราย
ท่านพี่น้องตั้งครรภ์เพคะและน้องอ่ะมีนิมิตแปลกๆเห็นแสงในครรภ์ส่องสว่างออกมานิมิตอย่างเนี้ยแปลว่าอย่างไรก็ไม่รู้นะเพคะ
โอ้น้องหญิงนิมิตของเจ้าเป็นนิมิตดีนะจ๊ะ
องค์พรหมทัตโสมนัสยินดีนักทรงถอดพระธรรมรงค์โกเมนประทานให้วงหนึ่ง
น้องหญิงเอ๋ยหากทารกเป็นหญิงเธอจงนำแหวนนี้ขายไว้เลี้ยงชีวิตเถิดแต่หากทารกเป็นชายเจ้าจงนำเขาไปหาพี่ในพระนคร
แล้วพระเจ้าพรหมทัตก็เสด็จจากไป
ดูแลรักษาตัวให้ดีนะน้องหญิงพี่ต้องกลับไปทำภารกิจเสียที
สาวชาวป่าเฝ้าถนอมครรภ์จนครบกำหนดเวลาก็คลอดเป็นกุมารน้อยงดงามน่ารัก นางเลี้ยงดูต่อมาอีกจนวัยเดรุณนั้นย่างเข้าห้าขวบปี
แม่จ๋าพ่อหนูล่ะพ่ออยู่ไหนอะทำไมพ่อไม่อยู่กับเราล่ะแม่
ไว้ถึงเวลาแล้วอ่ะแม่จะเล่าเรื่องพ่อของลูกให้ฟังนะจ๊ะ
จ้าจ้าแม่จ๋า
วันหนึ่งซึ่งความสงสารบุตรมากล้นจนเก็บเป็นความลับไว้ไม่ไหว
แม่จ๋าแม่พ่อหนูละจ้า พ่ออยู่ไหนทำไมแม่ไม่เล่าเรื่องพ่อให้หนูฟังคนในหมู่บ้านเขาเรียกหนูว่าลูกไม่มีพ่อ ไม่จริงใช่ไหมจ๊ะแม่หนูมีพ่อใช่ไหมแล้วพ่อหนูอยู่ไหนละจ๊ะแม่
โธ่ลูกรักของแม่ช่างน่าสงสารจริงๆ
นางให้กุมารนั่งลงประนมกรแสดงความเคารพดุจนั่งอยู่เบื้องพระพักตร์ของบิดาก่อนเผยพระนาม
พ่อของลูกก็คือพระเจ้าพรหมทัตเป็นพระราชาของเราชาวพาราณสีทั้งมวล
จริงเหรอจ๊ะแม่ลูกอะอยากกราบพระบาทพ่อสักครั้ง
ก็ได้จ้ะพรุ่งนี้แม่จะพาเจ้าไป
รุ่งอรุณวันต่อมาสองแม่ลูกก็เดินทางมาถึงยังกำแพงมหาราชวัง
แม่จ๋าเดินเร็วๆสิจ๊ะแม่ลูกอะอยากพบเสด็จพ่อ
จ้าจ้าจ้าโอ๊ยทำไมช่างกล้าอย่างนี้นะช้าๆจ้ะลูกทหารเขาจ้องเราใหญ่แล้ว
ลักษณะพระโพธิสัตว์องอาจผึ่งผายทำให้ทหารรักษาประตูวังมีจิตเมตตาครั้นรู้เรื่องราวประกอบกับเห็นพระธรรมรงค์โกเมนก็เข้าช่วยเหลือให้เข้าเฝ้ายังตำหนักหลวงได้ง่ายดาย
<laughs> น่ารักน่าชังจริงๆ
เมื่อสองแม่ลูกเข้ามาถึงพระราชวังก็ได้พบกับพระเจ้าพรหมทัตแต่เรื่องก็ไม่ง่ายอย่างที่พวกเขาคิด
โอ้ยตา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 ยอ้าแย่แล้วเราโทษโทษโทษนึกไม่ถึงเลยว่าจะจู่โจมเร็วแบบนี้โอ้ย
พระเจ้าพรหมทัตตกพระทัยและไม่กล้ารับว่าเคยมีสัมพันธ์กับหญิงชาวบ้าน
นี่ยังไงล่ะเพคะพระธรรมรงค์โกเมนที่เสด็จพี่เคยประทานให้น้องไว้
มันยืนยันอะไรไม่ได้หรอกแหวนนั่นน่ะข้าทำหายไปตอนเที่ยวป่าตั้งนานแล้วเจ้าคงเก็บได้นะสิ
เสด็จพ่อใจร้ายจัง ทำไมพูดกับแม่อย่างนี้
เมื่อพระองค์ไม่ทรงเชื่อหม่อมฉันก็มีแต่สัจจะและบุญกุศลที่หม่อมฉันทำมาหากกุมารเนี้ยเป็นโอรสพระองค์เมื่อถูกโยนขึ้นเบื้องสูงก็ขอให้ร่างลอยอยู่อย่างไม่ตกลงมาแต่หากไม่ใช่ก็จงตกลงมาตายซะ
ข้าแต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยแม่ของหนูด้วยนะจ๊ะ แม่โยนลูกขึ้นเถอะจ้ะหนูเชื่อแม่
หญิงชาวป่าเหวี่ยงร่างกุมารขึ้นบนอากาศสุดแรง กุมารนั้นลอยตัวนิ่งอยู่ได้เป็นอัศจรรย์ด้วยแรงอธิษฐานเธอประนมกรถวายบังคมพระราชบิดา
ข้าแด่พระองค์ผู้เป็นจอมแห่งหมู่ชนโปรดชุบเลี้ยงข้าพระบาทผู้เป็นโอรสไว้เฉกเช่นเลี้ยงดูคนเหล่านั้นเถิด
ด้วยเดชะพระบารมีแห่งพระโพธิสัตว์เจ้าพระเจ้าพรหมทัตก็ทรงตรัสเรียกให้กุมารลงมาซบพระอุระณบัดนั้น
ลูกเอ้ยพ่อจะเลี้ยงเจ้าเอง
หลังจากนั้นพระเจ้าพรหมทัตก็ประกาศให้จัดงานเฉลิมฉลองประกาศนามพระราชโอรสว่ากัฏฐวาหนะและพระราชทานให้เป็นมหาอุปราช
ดีใจจังแม่จ๋าลูกมีพ่อแล้วเสด็จพ่อยอมรับในตัวลูกแล้ว
หญิงชาวป่ากับโอรสน้อยใช้ชีวิตอยู่ในวังอย่างมีความสุขจวบจนกระทั่งเมื่อพระราชบิดาเสด็จสวรรคตกุมารน้อยราชโอรสก็ครองราชสมบัติสืบมา ทรงพระนามว่าพระเจ้ากัฏฐวาหนะครองทศพิธราชธรรมจนครบอายุไข เมื่อพระพุทธเจ้าตรัสชาดกจบลงพระเจ้าปเสนทิโกศลก็สบายพระทัยคืนตำแหน่งให้พระธิดาแห่งศากยวงศ์และพระราชโอรสดังเดิม ในสมัยพุทธกาลสาวชาวป่ากำเนิดเป็นพระนางสิริมหามายาพระกุมารน้อยเสวยพระชาติเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระคาถาที่องค์โพธิสัตว์เมื่อเสวยพระชาติเป็นกุมารน้อยตรัสคือ ปุตโตตยาหัง มหาราชะ ตะวัง มังโปสะ ชนาธิปะ อัญเยปิ เทโว โปเสติ กินจะ เทโว สกัง ปะชัง ข้าแต่มหาราช ข้าพระบาทเป็นโอรสของพระองค์จอมแห่งหมู่ชน โปรดชุบเลี้ยงไว้เถิด แม้คนเหล่าอื่นยังทรงเลี้ยงได้ ไฉนจะไม่ทรงชุบเลี้ยงโอรสตนเล่า